อยากผมดูแต่ละไลฟ์เนี่ยผมรู้ว่าเฮ้ยเราต้องปรับตรงไหนเพิ่มตรงไหนแก้ตรงไหนลูกค้าต้องการอะไรนี่แหละคือสิ่งที่เราต้องทำให้มันดีขึ้นดีขึ้น
อืม
ไม่งั้นมันก็จะเป็น มาแล้วแล้วก็หายไปแต่ว่า ไม่ต้องห่วงครับ
อืม
เราไม่มีทางปล่อยให้มันแบบว่าเป็นแบบนี้ไปตลอด
ฝนตกตัวเอง <laughs> ฝนตก มีคนคอมเมนต์ว่าเจนนี่ดูยอมยิวแกฉันเคยไม่ยอมแล้วก็สุดท้ายพอมีดราม่าฉันก็ไปให้เขาเคลียร์ฉันก็เลยคิดว่าแล้วถ้าอย่างนั้นอ่ะตอนแรกฉันก็ไม่อยากฟังหรอกฉันก็รู้สึกว่า
อ๋อ จะบอกว่าเจนยอมเจนไม่ยอมนะ
อย่าพูดอย่าพูดฉันก็เลยรู้สึกว่า มันดีกว่าไหมถ้าหน้าบ้านเป็นงานของฉันและหลังบ้านเป็นงานของเขา หรือฉันจะทำเองหมดทั้งหน้าบ้านหลังบ้านฉันตายพอดีหรือเปล่าการ
ไม่หรอก ถ้าวันไหนที่เจนยอมผมแล้วมันแย่ลงอ่ะ อันนั้นอ่ะคือเจนไม่มีทางยอมหรอกแต่ถ้าอันไหนที่เจนเขาดูแล้วเจนไม่ใช่คนโง่เจนไม่ใช่คนยอมคนอยู่แล้วทุกคนเจนเขาคือหัวหลักมาตลอดตั้งแต่เริ่มได้หมดถ้าสดชื่นจนถึงตอนเนี้ย แต่ว่าคือเขาเห็นแล้วไงว่าถ้าอันไหนที่แบบว่า ตามที่ว่าผมบอกตามที่ผมแนะนำตามที่ผมคิดตามที่ผมเห็นอ่ะ มันจะอันไหนที่ดีขึ้นเขาก็จะเอาอันไหนไม่ดีขึ้นเขาก็ไม่เอามันก็มีการคุยกันแบบนี้แหละครับผัวเมียถ้าคบกันแล้วมันก็ต้องดีขึ้นคนเราถ้าอยู่ด้วยกันเหมือนที่ผมบอกถ้าคนมีใครสักคนอยู่ข้างๆแล้วมันแย่ลงก็ไม่เห็นก็มีไปทำไม
อืม อืม แต่ก็เชื่อตัวเองนะที่ตัวเองบอกว่าถ้าเขายังทำแบบเดิมๆอ่ะมันก็จะได้แค่ช่วงนี้มันจะต่อยอดระยะยาวไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องพัฒนาขึ้นเรื่อยๆแต่ทุกคนไม่ต้องซีเรียสนะเพราะว่าตอนนี้เรามีสิ่งที่แบบอยากต่อยอดเรียงคิวเยอะมากที่ไม่ใช่แค่นั่งไลฟ์ขายของอ่ะแต่ตอนนี้เรายังรู้สึกว่าเทศกาลเนี้ยมันยังสนุกอยู่ไม่ว่าคนจะและเนี่ยบอกผัวว่าตัวเองการที่คนดูน้อยอ่ะเราควรเฟลไหมหรือว่าเราอยู่ตัวเองบอกว่าอะไรบนรถ
ใช่ อืม ไม่ได้จำเป็นต้องฟีลนะคือ
อืม
โอเคแหละมันน้อยในช่วงนี้เพราะว่าอะไรคืออันนี้คือเราอยู่ในแคมเปญ10 10 10นะอันนี้เลยมาแล้วอันนี้คือแคมเปญสิ้นเดือนละต้นเดือนละ
อืม อืม
มันต้องดูกันเป็นผลงานเป็นชิ้นเป็นชิ้นกันอ่ะเดี๋ยวคอยดู11
อืม
11เราทำออกมาได้ดีแค่ไหนเราตอบสนองความต้องการลูกค้าได้ดีแค่ไหนนั่นแหละ คือต่อให้คนเยอะคนแบบดูเป็นล้านคน10 ล้านคนแต่เราไม่ได้มีอะไรมาตอบสนองเขามันก็ไม่มีประโยชน์
เขาก็ไม่ซื้อ
ไม่มีประโยชน์ใช่
แต่ถ้าคนน้อยแต่เราดันมีของตอบสนอง
ใช่ก็คือคนดูเนี่ย20,000คนสำหรับผมไม่
มีไฟเลยมีไฟ
ได้น้อย
เขาบอกว่าที่คนน้อยอ่ะหมดตังค์แล้ว
เลย อ๋ออันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะไม่ใช่ทั้งหมด
ใช่ อืม
แต่ว่าก็คือแบบว่ามีไฟแล้ววันนี้คนดู500ก็จะขายเต็มที่
โอ้ยไม่เกี่ยวเลยครับวันนี้นะเขาบอกว่า เพลงใครจ้างโอ้เลดเจนนี่ไม่มีทางเพลงราคานี้นะครับทุกคน คือต่อให้ไม่มีใครจ้างนะ เราก็จะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหนบอกว่าไม่พูดอ๋อพูดได้อ๋อโอเค
ขายของของเรา ไม่ขายของของเราแบรนด์ของเราเราขายเราอยู่กันได้เราอยู่กับแบรนด์เรามาได้นี่4 ปี
เออ
นะครับแต่พอเรามาทำจุดนี้มันก็แบบเป็นอะไรที่ใหม่ๆแล้วมันทำให้เราโตขึ้นทำให้เราได้ความรู้มากขึ้น
ฝากจุ๊บอีกทีนึงได้สิ
สิ่งที่มีค่าเอาที่เขาบอกตัวเองคือสิ่งที่มีค่าที่เราได้สุดอันนี้ไม่ใช่ตัวเงินนะไม่ใช่ตัวเงินไม่ใช่อะไรเลยมันคือชื่อเสียง
อืม
แล้วก็ ความรู้เราได้เรียนรู้คนหลายๆคนเราได้เรียนรู้แบรนด์หลายๆแบรนด์ได้เรียนรู้สินค้าหลายๆสินค้าได้เรียนรู้อะไรที่เราไม่เคยรู้เนี่ยมันไม่มีทางเป็นผลเสียมันคือทุกอย่างไม่ว่าจะ
อืม อืม
ความสำเร็จหรือความล้มเหลวทุกอย่างมันคือครูให้เราเติบโตทั้งหมด คนเราไม่มีใครเกิดขึ้นมาแล้วฉลาดเลยไม่มีใครทำแล้วเก่งเลยไม่มีนะครับ
อืม แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เขาต้องปรับที่แบบป๊าบอกว่าบางทีเขาหน้าบูดหน้ากล้องอะเขาก็ยอมรับ
ใช่ใช่ก็คือ เจนเหนื่อยนั่นแหละแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เหนื่อยผมบอกว่า
ให้หยุดดีกว่า
ใช่พักแล้วก็หรือไม่ก็ออกนอกกล้องแล้วก็ผมไลฟ์ให้ได้เมื่อไหร่ที่ใครเหนื่อยเราไม่ควรมานั่ง มันมีแต่แย่ลงอ่ะ
อืม
มันไม่ได้มีอะไรให้ดีขึ้น เรามาทำเต็มที่เอา
อืม
สมมติเราไลฟ์4วันวันละ4ชั่วโมง แล้วใน4วัน4ชั่วโมงนั้นเราแบบเต็มที่ทุกอย่างทุกนาทุกวินาที energy ทุกอย่างเราใส่หมดให้กับลูกค้าแล้วจบมันจะสวยกว่าเยอะ
มีคอมเมนต์บอกว่าแล้วเวลายิวหน้านิ่งล่ะ
อันนั้นเป็นหน้าผม
ไม่ไอ้หน้านิ่ง character กับหน้านิ่งจากความเหนื่อยอ่ะมันไม่เหมือนกัน ถ้าหน้านิ่ง character แบบเนี้ยก็โอเคแต่ว่าหน้านิ่งที่แบบ ดูเหมือนเหวี่ยงอ่ะจริงๆคือก็รู้นะก็ไปอ่านคอมเมนต์มาก็รู้สึกว่าจริงๆเราเป็นคนอารมณ์ดีนะทำไมเราต้องแบบว่า reaction แบบนั้นในกล้องวะมันไม่ควรเลยมันเป็นภาพลักษณ์ที่
ไม่ใช่มันเป็นบริบทด้วยเอาเหมือนสมมติว่าเรานั่งกันเฉยๆเนี่ยเรานิ่งก็นิ่งไปเถอะแต่ว่าถ้าเหมือนแบบกำลังฟังลูกค้าอยู่ลูกค้ากำลังพูดกำลังขายอยู่ถ้าเราแบบว่า
อืม อืม อืมพร้อมมั่งไหม
ไม่ได้เข้าใจเขาอ่ะ
ถ้าน้อย
ไม่ได้ทำคือเมื่อไหร่ถ้าใครสังเกตนะครับเมื่อไหร่ที่ลูกค้าพูดอ่ะ
โทรยัง
ผมจะพยายามทำความเข้าใจแล้วก็มาสรุปให้คนดูอีกทีนึงแล้วก็ปิดการขายเขาอีกทีหนึ่ง
อืม
คือเราต้องเอาข้อมูลแต่ละแบรนด์เนี่ย ให้เรารู้มากที่สุดเราต้องตั้งใจเขาก็คือเป็นการให้เกียรติเขา
อืม
แต่ถ้าเหมือนเรานั่งกันเฉยๆแล้วเราหน้านิ่งหน้าบูดกันยังไงก็แล้วแต่
อืมอ๋อแล้วก็มีคอมเมนต์บอกว่าทำไมก่อนหน้านี้ของพี่ดาราทำไมเจนอ่ะถึงปล่อยให้เลยเวลา ข้อที่หนึ่งนะที่เจนคิดนะแต่ว่าถ้าไม่ถูกอ่ะเจนก็พร้อมปรับข้อที่หนึ่งคือเขาคิดว่า เวลาพี่ๆดาราขายอ่ะยอดมันขึ้นใช่ไหมพอยอดขึ้นเนี่ยมันเราก็รู้ใช่ไหมว่าการขายของ TikTok อ่ะเราต้องทำยอดแลกคูปอง
แม่เจนเขา ชอบ ดาราจอยก็สนุก
ไอ้นั้นข้อสุดท้ายสิ
คือเป็นการ entertain ทุกคนอยากให้แบบทุกคนได้เห็นนะครับ
อืม
สุดท้ายแล้วคือเจนอยาก entertain ให้ทุกคนได้แบบได้สนุกได้คุ้มอ่ะ
ยอดขึ้นแล้วก็
ความต้องการของเขา
คนดูเราก็สามารถแบบว่าเยอะขึ้นได้อะไรอย่างนี้แล้วก็ข้อที่3ก็คือฉันก็ชื่นชอบด้วยฉันก็เป็นคนบ้าดาราคนนึงอ่ะแล้วพี่ๆดาราเขามาทั้งทีอ่ะแกฉันก็ทำใจไม่ได้ไหมที่อยู่ๆมึงพี่มาริโอมากู5 นาทีไปเลยอย่างเงี้ยก็แบบ <laughs> พี่โออย่างเงี้ยนึกออกปะ คือตอนเนี้ยเราเข้าใจว่าทุกคนอ่ะแบบอยากให้มันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เราจะพยายามปรับแล้วกันนะแต่ว่า
แต่เขาเสียดายว่าไม่ได้เจอพี่โอเลย
เรื่องนึงที่ทุกคนต้องรู้คือ ถ้ายอดขายดี คูปองเยอะกว่าเดิมอันนี้คือทำไมเราถึงพยายามแบบว่าแล้วคูปองไม่ใช่ได้เจนนี่นี่ได้ใครอ่ะ ได้คนซื้อได้ร้านที่มาจ้างเราพยายามแบบว่าทำให้มันดีที่สุดอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าได้หรือไม่ได้ก็จะไม่กดดันเหมือนเมื่อก่อนแล้วก่อนหน้านี้เจนนี่กดดันตัวเองเยอะมากว่าเฮ้ยฉันต้องแบบนั้นแบบนี้ต้องทำให้ได้ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เราจะขายแบบจอยๆชิลๆเอาความสนุกมากกว่าเนาะดีไหมเพราะก่อนหน้านี้ตัวเองว่าเขาโฟกัสมากไปปะ
ใช่ไม่คือ การเป็นตัวของเราอ่ะมันดีอยู่แล้วมันสนุกอยู่แล้ว ไม่ต้องแบบพยายาม
ทำไมวันนี้ใส่ชุดนอนอยากโปรโมทช่วยเขาเฉยๆค่ะเคยจ้าง
อะไรที่เราไม่ชอบ อันนี้แบรนด์ที่ขาย
แบรนด์ลูกค้าทุกคนสังเกตสิว่าฉันใส่เสื้อลูกค้า ใส่ครีมลูกค้าใช้ของลูกค้าหม้อที่กินก็หม้อลูกค้าคือพยายามแบบว่ามันไม่ใช่แค่อยู่ในเรื่องของการจ้างอ่ะคือแบบ feedback อ่ะมันต้องใช้ได้จริงด้วยที่ไม่ใช่แบบ ในไลฟ์อ่ะใช้แบบโอ๊ยฉันใช้จริงใช้จริงลับหลังไม่ใช้เลยชุดนอนบอกในไลฟ์ใส่ดีพอลับหลังไม่ใส่เลยมันก็ไม่ใช่พวก
อืมใช่
เนอะมันก็อยากให้ทุกคนเห็นว่ามันใช้งานได้จริงที่ไม่ใช่แค่การตลาดหรือขายของอ่ะ นึกออกไหม ตัวแรกเราขอของแปลกขายได้ไหมป้าน้อยเค้กฟูเหรอวันนี้
ชิฟฟ่อนเค้ก
อ่ะเค้กฟูเลยเจ้าแรก ของพี่คนนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ5,000บ้านรอบแรก
ที่เขาแบบว่าไปนั่งพูดถึงเราแบบแง่ดีมากเลยอ่ะ
เพื่อนเขา
นี่ไงเขาของมาฝากลูกหมดเลย
อ๋อ สนามบอลนี่
ใช่
ใช่ไหม
เขาเป็นคนเอามาเอง
พี่บาส ถูกปะ
ขึ้นไม่คมอยู่แล้ว
ไม่ของแล้วก็ถามว่าของพี่บาสใช่ไหม
เอามา ใช่
แค่นั้นแหละที่อยากรู้อ่ะ
แล้วพี่น้อยเรียงตามคิวมาเลยนะ
ได้ค่ะขอป้าน้อยกินข้าวแป๊บเดียวกินเสร็จยัง ได้ก็ขอขายเค้กรอก่อนมากินข้าวแป๊บเดียว
ไม่ใช่หมายถึงว่าตามคิวไม่ใช่ว่าเจนนี่บอกขึ้นตัวนั้นขึ้นตัวนี้มาเอาให้ตามคิวที่วางไว้
ขนาดเมื่อวานบอกไปว่ามีเหมาไลฟ์1 ชั่วโมง300,000นะแต่ต้องขึ้นก่อนเวลาเทศกาลอ่ะมีลูกค้าจอรอเพียบเลย
ลูกค้าก็รออยู่
ลูกค้าพร้อมจ่ายมากขอบคุณครับ
คือตอนนี้ปัญหาของเราคือรับลูกค้าไม่ทันอ่ะแค่นั้นเอง
อุ้ยอยากทันนะอยากมีเวลาสัก50 ชั่วโมง
มันต้องวางแผนดีๆไงตัวเอง
ใช่คนวางแผนก็ใครล่ะ
เขาวางแผนมาก็ไม่มีประโยชน์ถ้าตัวเองไม่ทำตาม
ทำก็ได้ ยอมทำแล้ว
วางกันจนทีมยอมแพ้แล้ว
ตัวเองมันก็ต้องมีเรียนรู้ต้องลองก่อนหรือเปล่า
คุณเจนนี่ก็ใครที่บอกว่าเจนนี่แบบยอมยิวเนี่ยโหคุณ
เป็นอะไรเนี่ย
เหมือนรู้จริงอ่ะเจนนี่โคตรเอาแต่ใจผมบอกให้ <laughs> พูดเหมือนรู้จริงเหมือนรู้จักเจนนี่
สุดยอดเลยค่ะแบรนด์อะไรคะเนี่ย ตัวเองเอาทั้งหมด 900,000 3 ชั่วโมง
โอ้
แบรนด์ไหนเนี่ย
แต่อันนี้ไม่กระทบเทศกาลนะเพราะว่าจะให้เวลานอก โอ้ my god
อยากกิน มาม่าใส่นาไอใส่ไข่
ดีพราว
โอ้
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ขายดีมากดีเปล่า
ทุกวันนี้เขาไม่มีเวลารับโทรศัพท์ลูกค้าในไลฟ์เลยเขาอยากรับโทรศัพท์อีกอะมันดูสนุกอะมันเราอยากรู้ว่าลูกค้าจะพูดอะไรจะจ้างใครมาจ้างอีกอะไรเงี้ยทำได้ไหมมันดูเป็นไร้สาระไปปะ
อืม อะไรอ่ะ
ก่อนหน้านี้ที่เทศกาลขึ้นใหม่ๆใช่ไหมเขาก็มีรับงานด้วยทำงานไปด้วยสนุกน่าลุ้นทุกวันนี้ทำได้ไหม
อืม ปัญหามันเกิดจากตรงนั้นแหละ <laughs> ที่คนด่าว่าเอ้ยเจนนี่ไม่เป็นมืออาชีพเลยทีมงานตอบไม่ได้นู่นนี่นั่น
ขอโทษ
เพราะว่านี่แหละคือมันมาทีเดียวครับทุกคนแล้วก็ไม่ได้แบบมีการปรึกษาแล้วก็วางแผนแล้วมันทำให้รับไม่ทันบางสินค้าก็ลูกค้าก็โอนตังมาตุ้มตุ้มตุ้มแต่ว่าเครื่องของมารออยู่แล้วเนี่ยแล้วการจัดสต็อกคิวก็ไม่มี
ขอโทษนะ จบแล้ว
เนี่ยตอนนี้ไปดูสต็อกกันผมพาไปดูสต็อก
ชั่วโมงหนึ่งรับสายหนึ่งได้ไหม
ว่านี่ ใครแก้ปัญหาให้เจนนี่มาดู
ชั่วโมงหนึ่งสายหนึ่งได้ไหมแบบว่าลุ้นอะ
ทุกคนไปดูว่านี่เราแก้ปัญหากันยังไง นี่ตอนนี้ เห็นไหม เป็นระเบียบเรียบร้อยมีรหัสการหาสินค้าหาเจอสินค้าไม่หาย ตอนแรกอะ วางอยู่แบบวางอยู่กับพื้นเนี่ยรับมาแล้วก็วางกองทั้งบ้านทั้งพะเนินเทินทึก เห็นไหมจัดที่นั่งให้ทีมงานนั่ง จัดสกิล TikTok ต่างๆ พอนี่จัดลงตัวทุกอย่างเสร็จแล้วมันจะเอาอีกแล้วหางานใหม่ให้อีกแล้ว
เดี๋ยวเราประชุมกันนะ เค้กค่ะเจ้าแรกของเรานะคะเป็นเค้ก
มาแต่ว่าควรจะขึ้นดึกๆที่จริงอ่ะเค้กน่ะ
ไม่ดึกๆมีขนองกับของกินอีกเยอะไง
มาครับเค้กเพื่อนผมเอง ชิฟฟ่อนนะครับของเจ้าของโรงงาน
มาเลย
นะเจนนี่ขายสิอ่ะดูดิเจนนี่ขายสิอ่ะ
เอ้ยอย่ามาอันนี้นะ
เอาสิอ่ะ
อันนี้ขายเก่งนะ
เอาสิอ่ะ
มาฉี่ พี่แป๊บนะ พี่สวัสดีค่ะ คิดถึงอ่ะ ไม่มีเวลาพาผัวไปเตะบอลแล้วจ้า เทศกาล
วันที่14นะ12ด้วยพี่บาสจองตัว
ไปไหนอ่ะ
มาเตะบอล
มีผู้หญิงหรือเปล่า
ไม่มีครับ
โอเคไปได้
เอออย่าว่าเตะบอลเลยพี่หาเวลานอนให้ผมก่อน
พี่
สแกนให้อย่างดี
หนูเห็นคลิปล่าสุดแล้วขอบคุณนะ
ค่ะยินดีค่ะ
ดีใจอ่ะ ชื่นใจจังเลย
เพลงจำไม่ได้เหรอที่เขาพาเธอไปเตะบอลที่
พูดออกมา
จำได้
โรงงาน
จากความรู้สึกไงมันไม่โอเ
แล้วจำได้ตั้งแต่รอบแรก
ฟุตซอล
ค
ขอบคุณมากเลย
ค่
มาครับ
พลังใจเนาะเป็นพลังใจให้กัน
ะ
แล้วมันแกะยังไงนะ
มีฝากคุณแม่ฝากแกงมาให้ด้วยนะ
แกงอะไรอ่ะ
แกงส้มค่ะ
เป็นแกงส้มค่ะ
ไปซื้อเครื่อง
นี่
เอ้ยรอบที่แล้วแป๊บเดียวหมดรอบนี้อย่าบอกนะ
วันนี้เตาไม่พังแล้วแต่ว่าจะเปิดแบบว่าเอาที่ทำไหว
ถูกต้องเราต้องเรียนรู้กันไปเรื่อยพี่อย่าว่าแต่พี่เลยหนูก็เรียนทุกวัน
เอ้ ย
ค่ะ
มาขอตะกร้าหน่อยค่ะขอโปรด้วย
คุณแม่ทำ ไอ้คุณแม่ทำแกงไปเผื่อนะ
ขอบคุณครับพี่
หม้อสีทองทองอ่ะ
แกงจากไหนอ่ะ
เราไม่อยู่เป็นอะไร